สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ เหมือนเราไม่มีเกมอะไรมาให้เล่นแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ ก็คือเบื่อแล้วนะคะ อาร์ วี กับ Minecraft นะคะ เรามาเล่นเกมใน วาย แปด กันนะคะทุกคน เกมรักษาเท้า เป็นอะไรมาคะ อืมฉันโดนเสี้ยนตำโอเค เราพูดไม่ค่อยถูกนะคะทุกคน แล้วขั้นตอนแรกคีบเสี้ยนออกมาค่ะทุกคน แล้วก็ทิ้งปึ๊บ อือหือ อันสุดท้าย อือหือ ปึ๊บ เจ็บหน่อยนะ อือหือ ต่อไปต้นไกลทำอะไรเนี่ย ปึ๊บ ค่อยๆเช็ดแผลนะ ตืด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  ค่อยๆเช็ดแผลไปนะ ใจเย็นนะคะ คนไข้ เดี๋ยวก็อันนี้แล้ว อ่า ต่อไปเป็นประคบเย็นนะคะ ปึ๊บนี่ โอเค แจม ใกล้หายแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ใกล้หาย เอ้ย ใกล้จะเสร็จแล้วนะ อือหือ อือหือ ต่อไปครีมออยเมนต์ โอเค ทาไปปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเค รอเวลาสักพักนะคะ เดี๋ยวมันก็จะรักษา ต่อไป โอเค เป็นการบริการการนวดฝ่าเท้านะคะ สลายคลายเส้น อือหือ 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 หน้าลูกค้า เอ้ย หน้าคนไข้ดิดูนิ่งมากเลยทุกคน ตื้อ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  ตื้อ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  ตอนนี้โต๊ะเราสั่นมากทุกคนแบบโยกเมาส์อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะ เป็นการเย็บแผลนะคะ คนไข้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคค่ะ ติดพลาสเตอร์นะคะ โอเคค่ะ รอเวลาสักพักนะคะคนไข้ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นการเช็ดทำความสะอาดเท้าค่ะ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อโอ้โห ต่อไปเป็นการสแกนหาไวรัสนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อค่ะ โอเคค่ะ ฉีดยาป้องกันนะคะ ปึ๊บ คนไข้ ฉีดยาตรงนี้นะคะ ตื้อตื้อตื้อ ปึ๊บ โอเคค่ะ รอสักพักนะคะ โอ้ขอบคุณสำหรับ ต่อไปจะเป็นด่าน เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เออเราชุดสีเหลือง หรือว่าชุดชุดสีเหลือง ใส่ค่ะสร้อยนะ สร้อยนี้แล้วกัน โอ้โห ดูแพงสุดๆปึ๊บ แล้วก็ อ่า อือฮึ อันนี้คืออะไรเนาะสีนี้นะคะ ปึ๊บ อ๋อ นี่ไง มีตรงนี้ด้วย เอาอันนี้ก็สวยดี อันนี้ก็ อ๋อ มีชุดตรงนี้ด้วย ค่ะอ๋อ เรา อันนี้แล้วกัน ปึ๊บ ต่อไปที่คาดผมนะคะ เอานี้แล้วกันนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ กระโปรง อ่า เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ อืม เป็นตรีมค่ะ แล้วก็รองเท้ามาค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ต่างหูนะคะ สีฟ้าไปเลยค่ะ เป็นธีมสีฟ้าของเรานะคะ เหมือนจะขัดนะ ปึ๊บ ไปค่ะ โอเคค่ะ สวยเวอร์ค่ะ คุณลูกค้าขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ดูกันขำๆนะคะ ทุกคน ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ โปรดกดติดตามให้เราด้วยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกท้อแท้นะคะทุกคน คนดูมันน้อยมาก แล้วก็ทำต่อไปค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ